สวัสดีค่ะนักเรียนครูก้อยเองนะคะจำครูก้อยได้ไหมคะ วันนี้ครูก้อยแปลงร่างเป็นตัวการ์ตูน เพื่อที่จะมานำเสนอกิจกรรมวันภาษาไทยของป หนึ่ง เราค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความเป็นมาและความสำคัญของวันภาษาไทยก่อนนะคะ รู้จักพระองค์ท่านนี้ไหมคะ ท่านคือพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า คณะรัฐมนตรีจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองค่ะ มาดูกิจกรรมวันภาษาไทยของป หนึ่ง เรานะคะ มีสองกิจกรรมค่ะคือ หนึ่ง การประกวดคัดลายมือ และ สอง การประกวดท่องอาขยาน ซึ่งสองกิจกรรมนี้เราจะใช้บทอาขยานเป็นบทหลักของป หนึ่ง เรา นั่นคือแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ วันนี้ครูก้อยมีคลิปบทอาขยานแมวเหมียวมาให้นักเรียนฟังด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ของทัดปะเรียน จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย
กลับมาดูภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ หนึ่ง คัดลายมือลงในสมุดคัดลายมือเหมือนตัวอย่างค่ะ และ สอง ให้นักเรียนอัดคลิปการท่องบทอาขยาน แล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจในกลุ่มไลน์นะคะ มีรางวัลให้นักเรียนด้วยค่ะ สำหรับผลงานที่ดีที่สุด สาม อันดับแรกของห้องเรียน กำหนดการส่งผลงานส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะร่วมสนุกกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ